เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Delta Force กับซีซั่นที่ สอง อีกเช่นเคยนะครับ part นี้นึกคลึ้มครับ อยากจะเล่นเป็นหมอซะเหลือเกินครับ แต่การเล่นของเราจะไม่เหมือนชาวบ้านครับ เราจะไม่ยิงใครเลยครับ วันนี้เราจะไม่ถือปืนนะคุณผู้ชม เราจะถือแต่ปืนฉีดยาครับ เอาแบบว่า kill ศูนย์ตัวเลยนะ ช่วยคนอย่างเดียวครับ ดูดิคะแนนมันจะเยอะขนาดไหนครับ นะ ว่าแล้วไปกันเลยดีกว่า let's go เอาว่ะคุณผู้ชม เล่นหมอด่านใหม่นี่แหละ ไม่เคยเล่นด้วยนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนกันขนาดไหนหรือเปล่าครับด่านใหม่เพราะตึกเยอะมากดูดิ โอ้แล้วแบบว่าเป็นพื้นที่แบบว่า ก่อสร้างอะ่ะ เออ เอา ว่ะเดี๋ยวนะเราจะไม่ถือปืนใช่ไหมเราจะถือแต่
Protect your sectors and hold your ground.
ปืนฉีดยาครับ
They're going to come hard and fast.
เอาว่ะ วันนี้เราจะมาช่วยคนครับจรรยาบรรณหมอโดนยิงก่อนเลยไอเวน โอ้โห เดี๋ยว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  นั่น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 
Attention all units.
ปาระเบิดควัน
E D I has destroyed the Skynet satellite and debris is falling.
โอ้โห เอาว่ะแล้วเข้าไปช่วยเพื่อน แจ๋วครับ แจ๋วครับ
Repair the radar and detonate the wreckage in the air to avoid causing greater damage on the ground.
โอเค มีเพื่อนล้มอีก ไหมเอายิงเพิ่มเลือด เข้าไปทางนู้น ทางนู้นเพื่อนเป็นลม เพื่อนเป็นลมทางนู้น โอ้โห มีคนตัดหน้าเรา ไอ้เวนเฮ้ย เอา เอากระสุนไป โอเค ต้องคอยเปลี่ยนปืนอีกเวนโอ้ ไม่ไหวแล้วช่วยตัวเองก่อน โอเค นั่น เพื่อนนอนอยู่ เพื่อนนอนอยู่ เพื่อนนอนอยู่เอาโถไอ้เวรจะรีบตายไปไหนวะ ฮิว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 ใส่ฮิว โอเค โอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว
Hold on!
เดี๋ยวเพิ่มเลือดให้ มันมาแล้ว โอเค แจ๋ว ไป เอาว่ะมันไปอีกแบบครับ เฮ้ยเพิ่งเป็นไรปาระเบิดควันก่อน ช่วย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 
Enemy is attacking objective Alpha.
แจ๋วครับ แล้วก็หนี เต็บเรา เพิ่มเลือดก่อน โอเค มีใครล้มอีกไหมโอ้โห กูนี่แหละล้ม ไอ้เวนมาจากไกลเลยว่ะ เฮ้ย เอาว่ะมีคนช่วย หมอทีมเราก็ดีนี่หว่า อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้นกันหมดเลย อยู่ตรงนู้นกันหมดเลยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง กูมาแล้ว กูมาแล้ว ช่วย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  โอเค ไปครับ ไปครับ ไปก่อน เดี๋ยวตาย เก็บชีวิตไว้ช่วยคนอื่นพอ มีใครจะตายอีกไหมอะยกมือเลยมีใครจะตายอีกไหม <laughs> โอ้ทางนี้มาแล้ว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  โอ้ไม่ยิงผมไม่ยิง เอาว่ะ เราไม่ฆ่าใครครับเราจะช่วยอย่างเดียวคุณผู้ชมโอเค ไปกันต่อ โอ้ทางนี้ทางนี้เต็มเลย ระเบิดควันไป ระเบิดควันไปช่วยช่วย
They sustained minimal losses.
ช่วยครับ ช่วยครับ
We need to keep defending the sector.
เราต้องเอาระเบิดควันนำร่องก่อนคุณผู้ชมครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเห็นเราศัตรูอะ เห็นเขาบอกว่าควันหมอเนี่ย เวลาปาไปอินฟราเรดจับไม่ทะลุด้วยนะโคตรแจ๋วอะ เอาเลยเพื่อนเลื่อนรถยังเลื่อนรถยังเอาช่วยโอ้จะช่วยไอ้เวเด้ย
Enemy has taken objective Alpha.
โอ้ เดี๋ยวนะถ้าอย่างนั้นน่ะเราจะต้องเปลี่ยนจากเอ่อกล่องกระสุนเป็นกล่องพยาบาลใช่ป่ะ เออเขาจะได้มาลุมกับเราไงคุณผู้ชม อ่ะ ทางนี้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  นี่ระเบิดควันไปก่อนมาแล้วพวกไม่ต้อง
Be advised,
กลัว
enemy troops are attacking objective Alpha.
ฟื้นมาเลยฟื้นมาเลย ฟึบฟึบ ฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาโอเคแจ๋ว ไปครับ มีใครมีใครล้มอีกไหม ยกมือเลยนะ เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย มันมาแล้วพวกหนีเร็วเฮือ จริงๆก็สนุกอีกแบบนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปปวดหัวกับศัตรูครับปวดหัวกับเพื่อนเราเนี่ยเอะอะล้มเอะอะล้มไอเวน มีปืนไม่ยอมยิงกันเอ้ยกูไปก่อนดีกว่า ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา รอด้วยหมอมาแล้ว เอาว่ะ มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งล้มเหรอวะไอ้สไนกลุ่มพวกเนี้ย
Stop them from taking this sector at all costs.
เอ อ เอ้ยเพิ่ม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  เลือดจะหนีไปไหนแล้วกูจะเพิ่มเลือดให้มึงเนี่ยไอ้เวร <laughs> เออผมมาเพื่อชุบครับผมบอกเลย หลบอย่างเดียว เออ เออ โอเค เอาว่ะยังไม่มีใครล้มเลยว่ะแข็งแกร่งมากกลุ่มนี้ โอเค เอาพยาบาลไป เติมมาตรงนู้นนะ เออเอาดิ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  ระเบิดควันไปก่อนนั่นล้มจริง ล้มเลยจริง มาแล้วมาแล้ว ช่วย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  ช่วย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  โอ้โห
Enemy is attacking objective Bravo.
โอ้โหมาไม่หยุดเลย มาไม่หยุดเลย รอก่อนเพื่อนกำลังมาช่วยเอาไหลไหล
Doctor is here.
<laughs> มาแล้ว เอ้ยทางนู้นเขาก็ล้มทางนู้นเขาก็ล้มระเบิดควันนำร่องมาก่อนมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้วพ่อหนุ่มหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
Bullet, you'll be fine.
สู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปเฮ้ยระเบิด
Be advised,
โอ้โหไม่เตือนหมอเลยไอ้ เวร
enemy troops are attacking objective Bravo.
โอเค หมอมาแล้วพร้อมกล่องพยาบาล โอเค ช่วยกันไปช่วยกันโอ้ยช่วยหมอด้วยช่วยหมอด้วย <laughs> ช่วยหมอด้วยไอ้เวรเอ้ยไม่ช่วยกูเลย
Doctor is here.
เฮ้อ
The enemy has eighty percent of their forces.
เอาว่ะรู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะบางทีครับเราเป็นหมอครับต้องมีจรรยาบรรณครับเราจะไม่ทำลายคนครับต้องช่วยคน
Enemy has cleared objective Bravo.
หมอมาแล้วหมอมาแล้วพร้อมไม่เด็ดคิดเฮ้อ
You've looked better, mate.
ช่วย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 ระเบิดควันมาระเบิดควันมาระเบิดควันมาเอา เพิ่มเลือดเข้าไปโอ้โหวุ่นวายชิบหาย
Healing in progress.
อะไรกันวะเนี่ย
Smoke screen cover.
เพิ่มเลือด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  หมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้ว หมอมาแล้วโอ้โหจะรีบ จะรีบตายไปไหนวะยังไม่ได้ช่วยเลย เพิ่ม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 เลือดเพิ่มเลือดเอาพยาบาลไปพยาบาลไปพ่อหนุ่ม บอกเลยเกินกาดอะบอกเลย มีอีกไหม ใครล่วงบ้างเนี่ยใครล่วงบ้างยกมือเลยนะ
Enemy troops are attacking objective Bravo.
เอาว่ะมาเป็นขโยงเลยว่ะเอาว่ะเพิ่มเลือดไปเพิ่มเลือดให้เพื่อนเพิ่มเลือดให้เพื่อน เฮ้ยเฮือเฮือเฮือ โอ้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  เวนมาเป็นหาฝนเลย เพิ่มเลือดให้บาซูก้าก่อน โอเค ไม่ได้คิดไปเพื่อน เดี๋ยวโอ้ทางนู้นล้มล้มเยอะเลยทางนู้นล้มเยอะเลย จะไปถึงไหมวะ โอ้เขาจะรีบตายกันไปไหนวะเนี่ย น
Get some shade.
ี่ เอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยมีแต่คนแย่งแล้วว่ะ โอ้โหมาคนละโรงพยาบาลกันไหมเนี่ยฮะ ไอเวนเอ้ย
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo.
นั่นล้มล้มล้มแล้วล้มแล้วระเบิดควันมาระเบิดควันมา
Try not to get yourself hurt, all right?
แจ๋วครับ มองไม่เห็นแล้วสิควันหมอมันมีอิทธิฤทธิ์ครับบอกเลยโอ้ระเบิดควันหมอมันยังแจ๋วว่ะบอกอะไรคุณผู้ชม เออผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวผมมาแล้ว ผมมาแล้วผมมาแล้วโอ้โหไอ้นี่ก็รีบเหลือเกิน ล้มอีกแล้วเหรอโอ้มึงขยันล้มจังวะ
You've looked better, mate.
โอเค ระเบิดควันไป
Healing in progress.
นี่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  หมอมาแล้ว
Try not to get yourself hurt.
หมอมาแล้วพ่อหนุ่มโอเคลุกเลยโอ้โหไปพร้อมหมอเลยเรา เพิ่มเลือดไปเพิ่มเลือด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 
Hold on.
ไม่ได้คิด เออช่วยหมอด้วย
Enemy troops are attacking objective
ช่วยหมอด้วย
Someone help!
ไม่มีใครช่วยหมอเลย เอาว่ะ เฮ้ยแต่ ฐานเรายังไม่โดนยึดเลยครับฐานตรงเนี้ย สุดยอดมากครับเพราะมีเราเป็นหมอหรือเปล่าไม่แน่ใจคุณผู้ชม นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นหมอแบบจริงจังเลยนะ เอาว่ะแบบไม่ยิงคนเอาไอ้เวจะรีบตายไปไหนเล่า มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เอ
Doctor is here.
ออย่างนั้นอย่างนั้น
Enemy is attacking objective Bravo.
อย่างนั้น เอาเอาไม่ได้คิดไป ไม่ได้คิดไปเออ มีใครล้มอีกไหมอะชิบหายระเบิดระเบิด โดนไหมโดนกันไหม โดนกันไหมหมอมาแล้ว โดนสินะเฮ้อกูก็โดน
I'm here for you.
เออช่วยได้ตัวหนึ่งโดนอีก ดูคะแนนสิโอ้โหเฮ้ยคะแนนก็ได้อยู่นะทำไปเล่นไปครับ
The enemy has taken objective Bravo.
มาแล้ว พุ่งออกไปพุ่งออกไป เอาว่ะช่วย ช่วยงานช่วยก็มา โอ้โหอยู่ไกลว่ะไอ้ตรงนู้นอยู่ไกลตายจนได้ มาโอ้โหด่านมันสับสนมากเลยว่ะคุณผู้ชม บอกตรงเลยโคตรสับสนครับ นี่เล่นครั้งแรกนะด่านเนี้ยบอกเลย งงจัดเลยว่ะ มันจะบุกจากทางไหนวะเนี่ยดูก่อน อ๋อทางขวาใช่ไหม เออมาจากทางนี้นี่ว่ะ ปะเราต้องติดกลุ่มเข้าไว้ครับไม่งั้นเดี๋ยวช่วยใครไม่ทันครับเขาจ้างเรามาแพงซะด้วย ติดกลุ่มเข้าไว้ระเบิดควันมาระ
Do something while it lasts.
เบิดควันมาติดกลุ่มเข้าไว้เพิ่มเลือดเพิ่ม เลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเอาว่ะบัตรสามสิบไม่ต้องครับเดี๋ยวหมอช่วยให้หมอช่วยฟรีอยู่แล้วโอ้โห
Feeling better?
ระเบิดควันมาไม่ได้คิดมายับเลย ดิครับช่วยกันยับบัตรสามสิบไม่ต้องนะพ่อหนุ่ม
You're lucky to have me.
โอเค โอ้ย โอ้ย ช่วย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 อยู่ช่วยอยู่อยู่ไหนกันหมดวะ โอ้โหมันฟื้นกันไวมากเฮ้อ โอเค ระเบิดควันนำร่องไปก่อน นี่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง ผมจะไปช่วยคนโอ้โหโดนตัดหน้า โอ้
Killed me!
ช่วยตัวเองก่อนละกันตอนนี้ โอ้โหยังจะโดนอีกเหรอ
The enemy has taken objective Charlie one.
โอ้ข้างใน ข้างในล่วง เต็มเลย โอเคผมมาแล้ว ครับ
Doctor is here.
โอเคช่วยฟรีไม่คิดตังค์หรอก อุ้ยอะไรล่ะ นี่โยนเลยกูฮิวตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากจะช่วยนะ โอ้โหแต่มันอยู่ข้างหลังอะดิ
One lost.
เป็นอาชีพที่ต้องบอกว่าปั่นป่วนสุดๆครับ
Attention, Objective Charlie one is now under enemy control.
ป่วนแม้ กระทั่งตัวเราเอง ครับแม่ โอ้โหเดินวิ่งแบบว่าวิ่งพลาดเลย มี achievement แบบว่าวิ่งเป็นกิโลไหม
Allied forces are attacking Objective Charlie one.
รวมๆกันนี่น่าจะกิโลกว่าแล้วครับ โอ้โห มัวแต่พูด
The enemy forces are down to half. This sector will be ours.
โอ้โห หน่วยแพทย์เนี่ย สนามรบจริงๆนี่เป็นอย่างนี้ไหมวะ พวกหน่วยเมดิกอะไรพวกเนี้ย มาแล้ว ระเบิดควันพร้อม โอ้โห เพื่อนโดนช่วยอีกแล้ว นี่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 มองไม่เห็นหรอก มองไม่เห็นหรอก มองไม่เห็นหรอก ระเบิดควันหมอมันเจ๋ง มาช่วยแล้ว
Allied forces are clearing objective Charlie one.
โอ้โดนตัดหน้าอีกแล้ว อ่ะ นี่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 ยิงยิง
Around.
ยิงโชว์เลย อ่ะ ไม่ได้คิดไป อ่ะ เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง คนละโรงพยาบาล โอ้โห จะบอกว่าคนละโรงพยาบาล เดี๋ยวช่วยได้ ไม่เป็นไร โอ้โห โดนยิงเลย ไปครับ ไป เราไปหาคนเจ็บต่อ โอ้โห มันบุกทางนู้นกันแล้วนี่หว่า ช่วยช่วย อย่าหนีสิ เออ เพิ่มเลือดให้เนี่ยไม่เอาหรือไง ล้มกันยับเลยวะตรงนู้น นี่ระเบิดควันไประเบิดควันไป ช่วยครับผม จัดไปได้อีกหนึ่งแต้ม โอเค นี่ระเบิดควัน โอ้โห วิ่งวิ่งปะทะหมด <laughs> โอ้ไอคนยิงก็ยิงไปเถอะ
Allied forces are engaging at objective
ไอคนช่วยก็จ้องก็ช่วยอย่างเดียว
Enemy forces are dwindling. Hold the line.
เอาว่ะล้มกันเยอะล้มกันเยอะหมอมาแล้วไม่ต้องกลัว
Be advised,
หมอมาแล้วหมอ มาแล้วหมอมาแล้ว
enemy troops are attacking objective Charlie one.
เดี๋ยว ไอ้หนุ่มเลือดน้อยไปไหนเมื่อกี้เนี้ยคือ การเป็นหมอเนี่ยมันต้องอดทนขนาดนี้นี่เอง
They're almost gone. Keep fighting.
ถึงว่าล่ะทำไม มีแต่ประเด็น
Make sure that we get the final victory.
ครับ ไอ้คนเล่นก็ไม่ชุบไอ้คนอยากชุบก็ดันไม่ได้เล่นเออ ไอ้เวร เดี๋ยวนะ เขาไปไหนกันหมดแล้ววะ อ่ะเอาพยาบาลไป ฟึบหลบก่อน โอ้โหอยู่นู่นเลย
Guided missiles launched.
ยึดคืนยึดคืน ยึดคืน เดี๋ยว รอดูก่อนเผื่อมีใครหลบโอ้ โอ้โดนกูโดนอะไร
Strategic beacon deployed.
โดนอะไร ฉีดฉีด โอเค
Combatants in objective Charlie one have been neutralized.
ข้าง บนล้มแล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะ
Keep moving.
รอก่อนแล้วกันกำลังไป
Get some shade.
โอ้โหมึงรีบอีกแล้ว เออ
Roger that. Artillery barrage incoming.
จุดสุดท้ายครับคุณผู้ชม เอาว่ะ เดี๋ยวนะบุกทางไหนวะ อ๋อบุกมาจากข้างหน้าใช่ไหม ได้ดิ ไปเราไปหาคนเจ็บกันต่อ หมอมาแล้วครับผมสามสิบบาทไม่ต้องเดี๋ยวหมอรักษาให้ฟรี โอ้โหมาเป็นคันเลยชิบหายมาเป็นคันรถเลย โอ้หลบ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 ก่อนหลบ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 ก่อนเออหลบก่อนอย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ได้กินหรอกครับ skill ผิวติดตัวอยู่มันก็มีอยู่แล้ว ระเบิดควันรอไปโอ้โหเจ๋วมากเจ๋วมาก เพิ่มเลือดให้เลยเป็นของรางวัลเพิ่มเลือดให้ เพิ่มเลือดให้นี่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  นี่พยาบาลไปเออกูก็ฮิวกูด้วยแหละ แจ๋วครับ หวดเลยหวดเลยเพื่อนหวดเลยหวดเลยหวดเลยกูโดนละโอ้โห
Enemy troops are attacking objective Delta one. The enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector.
มา เอาวะ เอออย่างนั้นเพื่อน เปลี่ยนแม็ก
Be advised,
โอเค
enemy troops are attacking objective Delta two.
เขาไปไหนกันหมดวะฝั่งเราเนี่ยเขาไปอยู่ตรงไหนกันวะ โอ้ เดี๋ยวนะ กูก็วิ่งพลาดเลยชิบหายมาราธอนเหลือเกิน อุ้ยมาอีกแล้วว่านิวเคลียร์เพิ่มเลือดเอ้ยเพิ่งตายเพิ่งตายมานี่ก่อนมานี่ก่อนโอ้โห
The enemy has taken objective Delta two.
เฮ้ยเชือก
Keep alert.
ลบ เพื่อ
Roger that. Artillery barrage incoming.
ขยันทิ้งกันเหลือเกิน
This is our last position. Secure it with all you've got.
อุ้ยทางนี้ต้องมีคนตายเยอะแน่เลย <laughs> ดูดิมันจะยึดเราหมดแล้วอ่ะ
Enemy is faltering.
เอออย่าง นั้น
Our chance to keep attacking.
ชิบหายแล้วกูมาไม่ทัน มีอีกไหมอ่ะเพื่อน มีใครเจ็บอีกไหม
Healing in progress.
เออเอาดิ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  มา
Strategic beacon ready to deploy.
Guided missiles launched. Combatants in objective Delta two have been neutralized.
มันมาอีกแล้วมั้งเนี่ยระเบิดอ่ะ
Keep moving.
เออไม่ใช่กูนี่หว่า โอเค เออโอ้โหเอาบ้าง เว้ยเอาบ้างเว้ย
Strategic beacon deployed.
ไม่มีชั้นใต้ดินด้วยวะ เพื่อนเราด้วยว่ะ เฮ้ยเอาวะตามแกไปเว้ย มันทะลุจุดหนึ่งได้
Our forces have taken full control of objective Delta two.
วิ่งครับ
Let's go for the next objective.
ตรงนู้นมีคนล้มอยู่ นำร่องไปก่อนระเบิดควันมาแล้ว โอ้โหโคตรเสียแรงเลยจะถึงมันอยู่แล้ว มันกลับไปเกิดซะแล้วแล้วเราก็ไปเกิดใหม่เหมือนกัน โอเค เกิดตรงนี้บ้าง
This is our last defense.
นั่น
We must hold it.
สุดท้ายก็จะได้เจอ
Yourself out, all right?
แจ๋วครับเพิ่มเลือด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  เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่ม เลือด
Combatants in objective Delta one have been repelled the enemy's offense and secured the sector.
เอออย่างนั้น โอ้โห
Operation accomplished.
ต้องบอกว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะ หรือว่าเป็นเพราะด่านครับรู้สึกว่าด่านมันจะใหญ่กว่าปกติไงคุณผู้ชมมันทำให้เราเนี่ย หลุดโฟกัสหลายจุดเลยครับเพราะว่ามันกระจายเป็นหย่อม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 นะ โอ้คะแนน แปดพัน ช่วยไปสิบเก้าคนครับ เออว่ะแต่ถ้าเป็นด่านที่แบบว่าอะไรที่มันใกล้ๆอ่ะผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะกว่านี้นะ เออสนุกไปอีกแบบครับสำหรับหมอนะ โอเคคุณผู้ชมครับ part นี้ก็สนุกกันไปอีกแบบหนึ่งนะครับนะกับการที่เราเล่นเป็นหมอนะครับนะแบบว่าไม่ต้องยิงใครตายนะครับเป็นหมอแบบมีจรรยาบรรณครับหมอมันต้องช่วยชีวิตคนสิวะเออนะครับนะจริงๆถ้ามีด่านที่เป็นแคบๆกว่านี้นะครับอาจจะช่วยได้เยอะกว่านี้นะคุณผู้ชมเพราะด่านเนี้ยด่านใหม่แล้วผมเล่นครั้งแรกแล้วมันก็รู้สึกว่ากว้างมากครับ ตัวละครหรือเพื่อนๆเนี่ยมันกระจายกันไปอยู่ตามจุดต่างๆเยอะไม่เยอะไปหมดเลยครับมันจับโฟกัสไม่ได้นะโอเค part นี้เดี๋ยวเราคงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนไปขอฝากหน่อยครับคนที่เล่นหมอ ช่วยชุบผมหน่อยครับนะอย่าเดินหนีเลยสงสารกูเถอะโอเค see you soon every day ครับ